สวัสดีค่ะน้องฝ้ายนะคะอ่าน้องฝ้ายลองท่องเนินให้ครูฟังดิว่าเนินที่จำหน้าสิบสองเนี่ยจำได้หรือยังนะคะลองท่องดิ
ค่ะ อันนี้จันทร์อังคาร
อ่า
พุธ
ค่ะ
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ค่ะ
เออแล้วข้างล่างอะไรกลางๆอังคารสูงอังคาร
ข้างล่างเนปจูนค่ะ
เนปจูนอ่ะ
ตรงกลางเนี่ยอังคารสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวอังคารอังคาร
อังคาร เอ้ย อังคาร อังคารกลางค่ะ
อ่า แล้วตรงง่ามนิ้วมือ
อังคารกลาง อันนี้คืออังคารต่ำค่ะ
โอเคเก่งมากบอกความหมายหน่อยสิคะความหมาย
อ่า อ่า เนินอาทิตย์เป็นเกียรติยศชื่อเสียง
ค่ะ
อันนี้เป็น อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เนินพฤหัส
ค่ะ
คือชอบบอกชอบสอน เสาหลักฐานมั่นคง
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พุธนี่ธุรกิจดีเจรจาสื่อสารดี
อืม
เนินสุข ความสุขก็คือครอบครัว
เออดีมากค่ะเก่งมากค่ะแล้วเนินเนปจูนล่ะเนินเนปจูนอ่ะ
ค่ะ เนปจูนเป็นอะไรที่ได้มาโดยเหนือความคาดหมายค่ะ
อ่าโอเคเก่งมากจ้า
ใช่ไหม